มุกดาหารท่าน
It's in Hungary.
เพชรดารินทร์ สมราช from Thailand Women's Cycling Team from Thailand และท่านเอกราชวลีจันทร์จังหวัดมุกดาหารครับ Sporting Team ได้รับเกียรติจากท่าน On this occasion, I'd like to call upon Missus Nang Cholang ที่รักครับ ไม่จบทุกชาติครับ ครับโอ้โห โอ้โห ผู้นำคะแนนรวมครับ
แต่วันนี้ก็ขอบคุณกำลังใจจากคนไทยทุกประเทศทุกคนเลยค่ะ ที่ส่งให้ทีมเราทั้งสองทีม วันนี้พวกเราเต็มที่แล้วก็คว้าชัยให้พ่อแม่พี่น้องเป็นของขวัญปีใหม่แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เรื่องความฟิตเหมือนกันค่ะ ก็จะพยายามดึงศักยภาพตัวเองออกมาค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ฟิตเต็มที่ค่ะ ก็ดูจากการแข่ง stage ที่สองก็ยังรู้สึกว่ามีล้าๆอยู่ค่ะ แต่ก็ระยะเวลาอีกเดือนครึ่งก็จะพยายามทำให้ตัวเองฟิตที่สุด แล้วก็ไปสู้กับเวียดนามเพื่อคว้าชัยให้กับเราค่ะ คือหนูหนูไม่รู้ค่ะว่าในวันนั้นจะเป็นยังไงนะคะ แต่ก็จะทำให้ตัวเองฟิตที่สุด แล้วก็ไปคว้าชัยมาให้ประเทศไทยให้ได้ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้ก็เป็นไปตามเป้าหมายที่ทั้งทางสตาฟโค้ชได้วางไว้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆร่วมทีมทุกๆคนเรารวมใจกันเป็นหนึ่ง แล้วเราก็ทำสำเร็จค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมค่ะ เพราะว่าก็แล้วก็ยินดีกับน้องแพรอย่างน้อยเสื้อเราก็เก็บมาเกือบหมด ยกเว้น ยู ยี่สิบสาม ค่ะ ก็รู้สึกโอเคภูมิใจแล้วก็ ก็วันนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วค่ะ หนูก็ต้องเสริมความฟิตอีกนิดนึงค่ะ เพราะว่าหนูก็รู้สึกได้ว่าตอนนี้หนูยังไม่ฟิตเต็มร้อย เพราะว่าจังหวะ sprint คือปกติแล้วเราจะสามารถ sprint ได้แบบนานแล้วก็ไกลแล้วก็แบบเหมือนกับเหยียบลูกบันไดได้ได้ดีกว่านี้ค่ะ คือหนูก็ต้องไปเสริมความแข็งแกร่งของแรงขาอีกอีกหน่อยอะค่ะ แล้วก็อย่างเราซื้อก็คุยกันกับบีทเกือบแทบทุกวันค่ะ เพราะว่าแกก็เป็นห่วงไหนจะเรื่องเรียนบีทด้วยอย่างเงี้ย แต่บีทก็จะทำหน้าที่เป็นตัวแทนของทีมชาติไทย โดยการจะตั้งใจซ้อมแล้วก็คว้าเหรียญมาให้พี่น้องชาวไทยให้ได้ค่ะ ถ้าวันนั้นมันเป็นวันของเราก็ร่วมมือช่วยกันค่ะ
ก็ก็พอใจนะฮะแต่ว่าศึกข้างหน้าใหญ่หลวงนะฮะเราต้องไปเหยียบบ้านเขาอะนะเราตัวสำคัญเขาเขาก็ไม่ได้มาด้วยเราเรายังไงก็ตามก็ยังเชื่อในความตั้งใจของบีทก็ดีของของของแพรก็ดีและในทีมทั้งหมดนะนะครับการแข่งขันซีเกมเนี่ยมันกำหนดตัวที่ค่อนข้างจะฟิกนะครับเสือภูเขาต้องต้องเท่านี้ถนนต้องเท่านี้นะครับเกินกว่านี้ไม่ได้งั้นตัวเลือกเราเนี่ยจะมีน้อยกว่าในการแข่งขันทัวร์ออฟไทยแลนด์งั้นหลังจากนี้แล้วนะก็ทีมชายไปแล้วเข้าเข้าค่ายแล้วเดี๋ยวทีมหญิงของบีทเนี่ยก็บอกแล้วสัญญากันว่าสงกรานต์คงคงไม่ได้พักไปซ้อมต่อเลยเหลือแค่เดือนเดียวนะเดือนเดือนกว่าๆแล้วไม่บวกเดินทางด้วยก็คิดว่าจะให้นักกีฬาบอกไปแล้วว่าให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแต่ก็ไม่ได้ไปคาดหวังอะไรกับเขามากมายนักเดี๋ยวไปกดดันเขานะครับก็จะเริ่มทำการฝึกซ้อมก็นับจากนี้ไปน่าจะให้เขาพักสักสองวันทีมชายไปก่อนแล้วอย่างเงี้ยตอนนี้สตาฟโค้ชก็วางแผนในการฝึกซ้อมแล้วก็คิดว่าจะทำให้ดีที่สุดนะฮะตามตามที่กกทเขาเขาคาดหวังกับเราไว้ว่าสมาคมจักรยานเนี่ยต้องเขาขอสักสองเหรียญนะฮะก็คงจะอยู่ที่น้องๆนี่แหละครับรวมพลังกันก็น่าจะทำให้ได้นะครับตามที่ได้สัญญาไว้ก็ในภาพรวมก็ทีมทีมหญิงก็ประสบความสำเร็จแต่ทีมชายเนี่ยเรามันมีทีมประมาณสิบห้าทีมซึ่งเป็นทีมโปรทีมทีมที่ค่อนข้างแข็งงั้นเราได้ในระดับนี้ก็ก็น่าจะพอใจแต่ในปีต่อไปต้องพัฒนามากกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ